สวัสดีครับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับผมวันนี้ผมกับอาจารย์ก๊อฟนะครับ เราจะเอาต้นกฐินนะครับ ไปไว้ที่วัดนะครับ ก็คือไปเอาไปทำบุญนะครับผมไปที่วัดไหนนะ
วัดป่าหัวดอย วัดป่าหัวดอยครับไปเราไป
ป่า
ตามต้นพระป่า
วัดป่าหัวดอยนะครับผมไปเราไปกันนะครับ
กัดฟันเล็กน้อย
ขออีกทีว่าอะไรนะ
วัดป่า
วัดป่าหัวดอย
วัดป่าหัวดอยใช่ไหมไปตานต้นพระป่าอ๋อที่วัดป่าหัวดอยโอเคมาเราไปกันครับ ครับผมเราจะไปตานต้นพระป่ากันนะครับ นี่อยู่ข้างหลังนะครับ มีของมีอะไร
ต้นพระป่า
แล้วก็มีน้ำกาแฟไปถวายด้วยในวัดด้วยนะครับ ตอนนี้กี่โมงนี่
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ห้าโมงครึ่ง อ้าวแล้วที่วัดเปิ้ลจะจัดงานใหญ่วันไหน
พรุ่งนี้
อ๋อวันพรุ่งนี้
ของไปถวายให้ก่อน
วันพรุ่งนี้เขาจัดงาน
ใช่
ที่วัดจัดงานเราก็เลยเอาต้นไปหอมวันนี้
ใช่ใช่
ถูกต้อง เอาไปหอมก่อนเย็นนี้แล้วก็ผู้เปิ้ลจะจัดงานกัน เข้าใจเข้าใจละเข้าใจละ ครับผมวันนี้เรามาทำบุญกันนะครับผม ที่วัดป่าหัวดอยนะครับผมเราก็เลือกเวลามาเป็นเวลาประมาณ
สลุ่มสลิ่ม
ห้าโมงครึ่งนะครับ พอเรามาถึงเนี่ยนี่ป้ายนี่ป้ายให้ชี้ให้ดูให้ดูป้ายหน่อย
นี่วัดป่าหัวดอย
เราก็เลือกเวลามาให้มันถึงหกโมงก็คือโพเพพอดี <laughs> มามาช่วงนี้เผื่อ
ได้บรรยากาศ
เผื่อเผื่อจะได้หวยได้เลขอะว่ากันไปโอ้ยสงบร่มเย็นเนาะสวยมากเลยชิบจอดนั่งกุฏิอ่าตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผมวัดป่าหัวดอยนะครับผมกับอาจารย์ก๊อฟนะครับผมอ่านี่ครับผม
กาแฟมาด้วย
เอาของมาร่วมทำบุญนะครับผมป่านี่ครับ กุฏิเจ้าวาดนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปรับศีลรับพรนะครับผมโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับผมอืมบรรยากาศดีดีอ๋อไม่ของเราต้นนิดเดียว
จิตศรัทธา
จิตศรัทธาครับผมทำบุญวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้มีงานนะ วันนี้เราก็เลยนำต้นผ้าป่ามาถวายนะครับผมงานจะจัดวันพรุ่งนี้นะครับผม กวนด้วยมีกวนด้วยแล้วแล้ว
กวนนี่นะเดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวจะกลับผ้าขาว
ดื้อนี่เรานี่ดื้อนี่ฮะเรานี่ดื้อนี่เราดื้อนี่เราดื้อนี่ เราดื้อนี่เราดื้อนี่ เราเป็นคนดื้อนี่เราเป็นเด็กดื้อนี่เด็กดื้อนี่เก็บผ้า
ตัวนี้เอาตัวนี้เอา นี้เลยเอานี้เลย เอาพอกันเลย
โอเค
เอาอยู่อยู่ด้วยกันบ่
ด้วยกันครับ
อ๋อครับอันนี้เป็นบ้านเดียวกัน
อุโบสถก็ดีสร้างศาลาการเรียนวัดป่าของดอยในครั้งนี้มีกุศลผลบุญนี้ก็ มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในบวรพุทธศาสนาขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยพร้อมด้วยกุศลผลบุญนี้ จงเป็นพระราชปัจจัยส่งผลให้ท่านทั้งหลายผมยังความเป็นความเจริญในชีวิตเจริญในหน้าที่การงาน และสุขภาพแข็งแรงเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนาระโสยะถามณิโชติละโสยะถา
เราก็จะเอาน้ำหยาดนะครับผม ไปเทที่ ใต้ต้นไม้นะครับผม ตามความเชื่อนะครับผม ต้นไม้ต้นไหนใหญ่ๆต้นนี้ดีกว่าต้นใหญ่ ตามตามความเชื่อของชาวพุทธนะครับผม เราก็จะไปเท อ่า สัพเพสัตตาอวนาหุนตุอภยาปชาหุนตุอเนคาหุนตุสุขิตานังปริหารันตุ สาธุ โอเค
อ่าก็เรียบร้อยนะครับก็เมื่อกี้เราได้ทำการถวายต้นผ้าป่าให้กับทางพระแล้วก็รับศีลรับพรนะครับเนาะมีการหยาดน้ำจากด้านในก็เอาน้ำเนี่ยมา รดน้ำให้กับต้นไม้ด้านนอกอาคารนะครับ ก็ต้องบอกว่าขอผลบุญแห่งการร่วมจิตศรัทธาในการทำถวายต้นผ้าป่าในครั้งนี้นะครับทุกคนที่ได้ร่วมกันเข้ามาก็ขอผลบุญส่งผลคืนกลับให้ทุกท่านที่ร่วมจิตศรัทธาในครั้งนี้และรวมถึงผู้ที่รับชมนะครับจากช่องทางของเราในครั้งนี้นะครับขอทุกท่านได้รับผลบุญได้รับความสุขความเจริญให้กับทุกท่านเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเรากันแล้วในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ภารกิจของเรานะครับก็คือนำต้นผ้าป่านะครับจากที่เรานำไปตั้งไว้ที่ร้านนะครับแล้วก็รวบรวมเอาจิตศรัทธานะครับเนาะมาร่วมถวายให้กับทางวัดก็ต้องฝากนะครับอีกหนึ่งวัดนะครับของจังหวัดเชียงรายก็คือวัดป่าหัวดอยนะครับบริเวณท่าสายนะครับยังเป็นวัดที่สงบร่มรื่นแล้วก็ เขาเรียกว่ามีการพัฒนานะครับอยู่เรื่อยๆนะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสองเมษายนทางวัดเนี่ยจะมีการจัดงานนะครับผ้าป่าก็คือรวบรวมจตุปัจจัยนะครับแล้วก็ จิตศรัทธาทั้งหลายเนี่ยในการ ต่อเติมนะครับซ่อมแซมบำรุงทั้งตัวอาคารของวัดหรือว่าพื้นที่ของวัดนะครับก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งวัดนะครับสำหรับสายมูนะครับหรือว่าสายที่ชอบเที่ยววัดเที่ยววานะครับในวันพรุ่งนี้วันที่สิบสองเมษายนนะครับทางวัดเนี่ยจะมีการจัดงานพระป่าสามัคคีนะครับก็ใครที่สนใจร่วมทำบุญกับทางวัดก็เชิญได้ที่วัดนะครับอันนี้วัดป่าหัวดอยตำบลท่าสายอยู่ในเขตห่างจากอำเภอเมืองไม่มากนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณวันนี้นะครับจิตศรัทธาทุกท่านขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจแล้วพบกับเราอีกครั้งใน อี พี ถัดไปนะครับขอบคุณครับ
ครับผมตอนนี้ผมกับอาจารย์ก๊อฟเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผม มา ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนาะเราก็จะเดินทางกลับแล้ว อีกแป๊บจะมืดแล้ว ต้องรีบกลับก่อนจะมืด จริงเราไม่ใช่คนกลัวผีแต่เราต้องรีบไปเฉยๆพอดี <laughs> หิวข้าว ไปก่อนแล้วนะ โชคดี โอ้ วัดป่าแต๊ๆเลย
บ่มีบ้านคน
ไม่มีบ้านคนเลยวัดป่าจริงๆเลย
ช่วยกันบูรณะหน่อย
อยู่ในป่าแต๊ๆเลย อืม วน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 แล้วออกไหนออก
นี่นี่ฟ้านี่
ไปเห็นไปเห็น
ฮะ
ไอ้ก็
ไอ
แม่นแล้ว
เองมาหอยเองจำทางไม่ได้เลย
บัใจบัใจ
แม่นแล้ว
บัใจ
นี่เหรอ
อืมบัใจแต่แต่แต่นี่ต้องเลี้ยวซ้ายเออลองลองพอกะลองเลี้ยวไป
ไม่ใช่ ถ้าใช่พี่พี่ว่าเรามาผิดทางอ่ะ
เออมันออกได้แต่เลี้ยวซ้ายไปแล้วเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่ามันมันเป็นแฮมช่องหนึ่ง
แต่ออกได้ใช่ใช่ อ๋อเราออกผิดทาง
มันเป็นวงกลม
เฮ้ อะไรก็หลงแล้ว
มีทางออกหลายทาง
แค่หกโมงนะถ้าทุ่มจะขนาดไหน
ดีละ
ดีแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
มันต้องไปแหมหน่อยต้อง
เมื่อกี้เราขึ้นตรงนั้นแล้วเลี้ยวขวาไปทางโน้นไม่ใช่เหรอ
นี่นี่เราขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
แต่ของเขาขึ้นตรงกลาง
ตรงกลาง